Out of that way. My day really not tame. I'ma never slow down. I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave.
ตัวนี้อัดเลย ไม่ไกลละ จะมีอันตีปิดเลยนะอันตีแล้วมา
ตายไอ้เจ๊ <coughs> ไอ้ตะวันปิดคลิปวิดีโอด้วยไม่ใช่ไหม
เอ้ายังไม่ตายอีกเหรอ
เออ
คุณว่าตายแล้ว
เออ
อันตีเลย
เอาเฮ้ยในจี้หมด
แค่นั้น จะไปยากเลยหรอครับคนดู ได้ผลอีกแล้ว
ตัวแรกไม่
เองใช่จังกูเปล่า แบล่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 กูตกน้ำเนี่ยแบล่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  ไอพีดูลาเคน
ไอ้แค่ตะวันเพื่อจะเปิดคลิปดีแต่ ตายไหมตายตายเถอะตายเถอะไอ้แค่ตายเถอะ ปิ้ว
ดูลาฮาน
ไม่ดรอป เจอตัวไอ้นี่เจอไอ้ปื้มเปิดคลิป โอ้โหเอเนจีหมด <laughs> เอเนจีหมด โอ้ย ต้นไม้เนี่ยจะนะ พยงอเนาะ
เดี๋ยวสักที
โอ้โห กดดิเฮ้ย อันนี้เอเนจีกูหมด โอ้ my god
ลาก่อน
เอ้ยผลดรอปผลดรอปผลดรอป ผลดรอปผลดรอปผลดรอป1
คือ
2 3กิโล
ว้าวเก็บดิ
ไปก่อนมา เร็วเร็วเร็ว กลับไม่ทันเนี่ยเกือบอัดไม่ทันเกือบได้อันใหม่ละ
ปรับปีด
โอ้แล้วมึงต้องปิดฟันหมด แล้วมึงเปิดไอ้นี่ดิ เอ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิด
ไปไหนวะ
กูเปิดไปเปิดฟันหมดอ่ะ
เรียบร้อย
ไอ้ห่าแล้วปิดไม่ได้โอ้ชีวิต
ร้อย
ดินน้ำมัน ไม่นะ ไม่นะเอ้าทำไมมันก็ไม่เป็นดินน้ำมันนี่
โอ้ my god ต้องรอไปแหละต้องรับผลแล้วแน่
หว่า
ตัวที่แล้วได้ผลไปแต่หนึ่งอ่ะ
โอ้ ดินเหนียวไอ้สัตว์
โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ดรอป
ได้ผลได้ผล
ไม่ดรอปเฉยเอ้ยผลอะไรผลอะไร
เอาระบบค้างเบอร์ เอาอาบีอาบีเกโอ้
อ้าว
ไหนอะ
ผลอะไรผลอะไร
เอากลางกลางกูกลางไงเลย เอาตะวัน
ผลอะไรแล้ว
อะไร
อย่า
สกิ
อย่าสกิลหา
ละ
หนีไปดิเนี่ยขึ้นฟ้าเอา
อย่าลืมกดไลค์กดนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะ
ส
ทำ challenge 100ตัวนะฮะ TKK
นี่ไงสัตว์ตายบิน
สำนักแหละครับทำหน่อย 5.8 ก็ตายไปดิครับ ไม่ได้ตึง
สำหรับการตี KK 100ตัวภายใน 10คลิป คลิปละ10ตัว คลิปอาจจะไม่ตัดต่อนะฮะ เพราะเกมแม่ง ขอบนได้เฮอก่อนเลยก็ได้ ปั๊บ ปั๊บ อ๋อเอเนจีหมด
โอ้โหน้ำแข็ง
อันนี้ก็ต้อง โอ้โหไม่จับ
เดี๋ยวดูเข้าหัวก่อน
อะไรแล้วกันนะมาคน
เดี๋ยวผมแบกก็ได้โอ้ยทำ
ตัวที่
ได้เลยเลย
ไม่ง่าย
6 ป่ะตัวที่6
ให้ฟองแบกดีเอ้ยฟองแบกไม่ได้นี่หว่าไม่เพราะเดี๋ยวมันรีผล
ตัวที่6 ตัวที่6นะฮะ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ลูกกะหรี่เนี่ยมัน
ใครทักมาวะ
โอ้ my god
โอค่าไม่ดีโอ
อืม
ไอ้มึงเดี๋ยวมา
จัดการ แบบ
เอเนจีหมดอ่ะ
ดีนะเมื่อกี้โหนดขาวมาสุ่มได้
โอ้ว้าว เอาเลยโอพิชาเลย
ขาดเออร์วินอย่างเดียว
เลือดเหลืออะไรโอดูดิทำความนะ
เหลืออยู่สะ2,000
โอเค ไอ้นี้ไอดีนี้เป็นไอดีรองนะฮะ ไอดีหลักไม่เอามาเล่นขี้เกียจเล่น
ไอ้หลักปล่อยทิ้งเลยเหรอ
<laughs> ใช่ มันไม่ของครบแล้วไงพี่มันไม่อาจจะไม่ของไง
กันอะไรฟัง
พร้อมเล่นแล้วเหรอนั่นอ่ะ
มันเล่นได้มันแบบมันพร้อมแบบของมันแบบฟูไงพี่
เล่นเล่นจนเบื่อเลย <laughs> นั่นอ่ะ
<laughs> ใช่ไม่มาแบบเล่นเบื่อ ไปไม่เล่นคนอื่นมั่ง เอ้ยจะตายไหมเอ้ยโอ้โห
กลับเลย
<laughs> เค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 เลสว่ะ
กลับเลยฟัง
แล้วกดสี่
มานะฮะตัวที่7นะฮะท่านผู้ชม
ขาดประมาณ7ประมาณ6 7 สี
เอาเฮ้ยโออยากว่ายน้ำเหรอโอเค โอเคหนูอยากว่ายน้ำ ไอตะวันไอแก้วโออยากว่ายน้ำอ่ะลงน้ำไปแล้วอ่ะ
รอฟองมาก่อน
เนี่ยโออยากว่ายน้ำ
รอฟองมาก่อนรอปื้มฟาร์ม300 200 325แล้วก็ไอ้นี่ด้วย รอฟองตีครบ10ฟองเดี๋ยวก่อนครบ10ตัวฟองก็ค่อยเอามาตัดรวมกันก็ได้
ไม่เราอัดแยกเอาอัดอยู่ไปเรื่อย
นั่นแหละ
เราอัดอยู่แล้วรวมแล้ว
เดี๋ยวค่อยมา
โอ้
ก็รวมระหว่างเล่นก็รวมไงระหว่างเล่นแล้วก็รวมคลิปเอา
ย
เพราะมันใช้เวลารวมนานมาก แม่งกี่คลิปละ10คลิปอ่ะแม่งบวกกับอี บวกกับ intro อีอ่ะบวกกับ intro อีอ่ะ
แปลกใจ เมื่อมันไม่นานมันไม่นานฟองของมึงมันใช้ฮาร์ดดิสก์ไงแล้วมันประมวลผลช้า
พื้นที่กูไอ้เหี้ย ต้องนั่งเคลียร์วิธี อ้าวเฮ้ยตั้งฟ้าผ่าทำไมกูอีก เจริญพี่เจริญจริงๆเจริญ เออแม่งโคตร
ห้าวห้าวไอ้ขี้นี่ห้าว อย่าเสียข้าวหัวรอบสองว่างั้น้
โอ
มาดิ
ขอ armor เถอะอยากได้ armor เออ ขึ้นไปข้างบนนู้น
โอ้ยกูโดนลูก
armor พีท armor พีท
เหี้ย
โอ้โอ้เลยโอ้เลย
ตึง
โอ้ เอ้ยผล โอ้ดอกผลมานี่มานี่มานี่ ขึ้นมาขึ้นมา
เปิดเลยเปิดเลย
น้ำจริง
จึ๊บ สปิน
โอ้โหไอ้
ไปเลย
ใครทักมา ใครว่าเพื่อนกูทักมาเลย
ยาปิ้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจับ เฮ้ยตายตายตายเนี่ยเลือดเนี่ยเลือด กูติดไฟเหรอกูติดไฟเหรอ เฮ้ยจะตาย ลืมดูเลือด เฮ้ยได้มาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อืม
เวลาโอ skill ผลไฟมันมี skill ไหนบ้าง
skill แบบยังไง
นี่ฮะตัวที่แปดเออไม่
เริ่มเล่าตั้งแต่ skill E เลย
drop
ไม่ได้
มันไม่ drop อ่ะตัวที่แปดอ่ะ
มันแบบ
skill E คืออัน
นี่นะฮะทุกคน 4%
skill สุดท้ายนะ225มาแต่ตอนนี้แม่งแค่หนึ่งมาเอง
โอเซน
ได้อยู่
โอ้ย frame rate ลวก frame rate ลวกโอ้โห
ไกลไม่เยอะ
พี่ frame rate เหลือ 40 โอ้ย
มีคูณสองหรือเปล่า
แลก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 เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ ไอ้ตัวเองเติมไว้มึงยังลืมเหรอ
พี่เอ้ยโอ้ยหายละ
มั่วว่าไม่ได้เติม
โอ้ย frame rate frame ร่วง frame ร่วงเอาละ
อ่ะ กูเติมเหรอหรือมึงเติมเหรอกูจำได้ว่ามึงเติม
ตะวันอะเติม
มาดูกันนะฮะจะได้ผลไหมฮะ
กูเติมแค่เกมพาร์ทเรือ
ไม่รู้เรื่องเลย
จะได้รู้มีคนออกมาหนึ่งคนนะฮะ
ไม่รู้ไม่รับรู้
เนี่ยไอดีแรกเลยเนี่ยที่เพิ่มเติมมาคูณสองอะ
โอ้
เฮ้ได้ยินเสียงแล้ว
มันโดนบีบคอ
ไม่งทีเดียวตายอีก
เออ
โอ้ยโอ้ยว่าน้ำอ่ะโอ้
แล้ว อืม
ตอนมาเร็วๆทำอะไร
ต้องรับของแหละต้องรับของแหละ
ไม่นะบึ้มอยา
คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปหน้าเป็น 20ตัวนะฮะ
เร็ว
ร้องไห้ดีกว่า
เฮ้ยพี่ของพี่ขอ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 พี่
เอาเร็วเร็วเร็ว
ปั๊บปั๊บไม่ได้ไม่ได้เลย
เออไม่ได้ว่ะแม่งกูเส้นเกลือ
โอ้โหเกลืออ่านก่อนเนี่ยมาละ
เออดีละดีละดีละ
จุบจุบจุบ
ไอ้เหี้ยกูเป็น
ๆมาเร็วๆตะวัน
ปั๊บ
สไปเดอร์แมน
โอ้ยแหลกแหลกไหวแล้วโอ้ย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 
ไอ้เดี๋ยวกูเติมแต่งตัวใหม่กันเป็นสไปเดอร์แมน
มาเสียงเพื่อนอาจจะดังหน่อยฮะ
เอ้ยกูก็เป็นอยู่นะแต่ตัวนี้กระตาก
เอาเสื้อ
ขออภัยด้วย
โออะ
เอ้า
ขออภัยด้วยโอ้ย
เอา
เกมแม่งกากไอ้ควาย
เสียงคนอื่นจะบังอาจจะดังหน่อยนะฮะ
แต่ตีบอสอีกตัวหนึ่งไปเอาเวกเลย
โอ้อาที
เออ
frame rate ร่วงเลยพี่ frame rate ร่วงเหลือ60เอ้ยเหลือ30
Come on come on come on กับว่าโปร เฮ้บรสวัสดีครับ
อ๋อไอที่อินเดียร้องอ่ะ
ต้องเอาผลน้องของแล้วเนี่ย
เฮ้โบเฮ้โบ
บู บี
Come on come on เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอ
พี่ชอบมือสองอ่ะ
ยาติมัด ยาติมัดไป
ไม่พี่
เอาพี่ sorry ไอ้ sorry I'm sorry
พี่ชอบพี่ชอบมือสอง
โอ้ย
มือสองของไม่ได้จ่าย
มือ มือสองของเน่าไอ้
ขอพิชาขอพิชา ปั๊บต่อยทีเดียวไม่ได้เอ๊ะไม่โดน
ไอ้วันช็อตเพราะว่าโดนกูตุ๋ย
เอ้ยพล
มาก็สุกี้
เอ้ยก่อนจบคลิปนะครับ คือ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ้ย ยังเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า20ตัว
โหมาเป็นขนเลย
ต่อไป10ตัวไงแล้วก็ต่อไปอีก10ตัว
ต่อไป10ตัวนะฮะเจอกันนะฮะทุกคน
ไปได้ 100 ปฏิแล้ว
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.